เฮ้ย
อะไร
เมียพี่เป็นเหมือนเมียผมป่ะน่ะ
มันเป็นยังไงอะ
ผมอยู่มายี่สิบปีอะ
ทำไมอะ
ผมไม่เคยเห็นมันใช้ผ้าอนามัยเลย
อ้าวงามไส้แล้วสิมันหมดเมนเปล่า
เออไม่รู้มันบอกว่าเมนเมนมันหมดตั้งแต่อายุยี่สิบ
มันหมดอายุยี่สิบ
เออผมก็ว่าเคยเห็นเขาบอกว่าเมนหมดอายุตอนวัยทองสี่สิบห้าห้าสิบใช่ป่ะ
เออใช่
ไอ้นี่มันหมดยี่สิบผมแปลกอ่ะ
เออแล้วแล้วเดี๋ยวกูถามหน่อยมึงเคยดูบัตรประชาชนมันบ้างไหม
มันให้ดูให้ดูแบบแวบแวบแวบๆอ่ะ
เหรอ
แล้วแบบประชาชนแบบ มันเบอเบอร์ตัวหนังสือหน้ามันเบอเบอร์ตัวหนังสือมันเบอเบอร์อะมันให้ผมดูแวบๆเออเลอะตลอดผมก็งงอ่ะมันทำไมให้
มันเลอะตลอดเลยข้างหน้ามัน
ไม่มันไม่ให้ผมดูเลยอ่ะ
มึงเคยจับเจอลูกกระเดือกมันบ้างไหม
ไม่ให้จับมันบอกมันจักจี้
เหรอนี่หมายถึงเมียมึงใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเมียผมไม่สวยอย่างนี้หรอก
<laughs> นู่นเหรอ
เออเนี่ย
เดี๋ยวไปดูก่อนดิเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูลองไปจับให้เฮ้ยปุ้ยจริงเปล่าวะเมนแกหมดตอนยี่สิบอะ
นี่
ไม่จริง
เอาทำไมอะ
หมดตอนสิบแปด
<laughs>